สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลขเด็ดหอพักร้าง เปิดเลขเด็ดมีวิญญาณเฮี้ยน หอพักร้างอยุธยา ดูกันแบบชัดๆ โดนใจรีบจัดเลย ตอนนี้เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับคอหวยที่กำลังหาเลขเด็ด ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล หนึ่ง สิงหาคม หกห้า ที่จะถึงนี้ บางคนเจอแล้ว แต่บางท่านก็อาจจะรอถึงวินาทีสุดท้ายเลยก็ว่าได้ รวมเลขไลฟ์ผีเฮี้ยน episode สิบเจ็ด หอพักร้างจังหวัดอยุธยา มาดูกันว่างวด หนึ่ง สิงหาคมจะมีเลขเด็ดอะไรบ้าง เอามาให้ดูกันแบบชัดๆ เลขถูกใจโดนใจเพื่อนๆกันบ้างไหม รวมเลขเด็ดหอพักร้างจังหวัดอยุธยา กำแพงห้อง หกสี่ หกสอง หกห้าห้า สี่สี่หนึ่ง สี่สี่สอง ฝาลิโพ เจ็ดศูนย์เจ็ด รองเท้า ห้าสามศูนย์ รูปธูปกำยาน หนึ่งศูนย์ ต้นโพ งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกห้า นี้ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ